นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สีสีสิทธิพระพรบวรเว้นวิเศษอาติเรกเตโช ชยตุภวัง ชายมังคลังตาโตโลกังสุขังพลัง ชัยมหามงคลอเนกสวัสดีอาทิตย์ถูกใจเสียง จานกำจัดไพรีศัตรูพินาศอังการอาจมงคลพูดเป็นผลแก้วเกิด พาลือหาดลำเลิศมหาพลาสุกิติยาเว้นวิเศษเสาเป็นกีต แก้วเกียงอุตตมังคลาสุนาคตาสุมังคลาอุตตมโชค อุตตมโยกุตตมาดิธิอุตตมะ มหานาทีมหาสักขีปิลา ด้วยอำนาจอันลือสาอันฟงกาทั้งหลายไม่มีนักปราชญ์และปุโรหิต ทั้งบัณฑิตและเจ้าเมืองมาพามพร้อมเท่าแก่มานั่งล้อมสาธุการ บริวารไหลเหลือลังมาหุ้มนางอยู่สลอนตาสอนบุญไหลลาง บ่พลัดพรากไปไกล มาหุ้มใจสมเสื่อนยอยกยืนมงคลให้เป็นผลแพ้สาง ตัวระอ้างความดีร่วมกันมากระทำลาบาสีเพื่อให้เป็นมังคลาดีอันวิเศษปรารภผิด แห่งความดีเสริมราศีของคุณพยาบาลผู้ฉลาดปรกาศ เรียนสำเร็จจบมาใหม่ให้สดใสดีงาม ขอบุญตามาส่งผลให้ลุลาภได้ สมดังปาณิธานได้เรียนจบ วิชาการพยาบาลอย่ามีมองขอบุญผองผายโพด สร้างประโยชน์เหลือคณะเป็นผู้ดูแล สุขภาพชาวประชาขอให้อยู่สวัสดีวัดสาปียืนยาวยิ่ง งามเพียงเพียงเพียราคา ขอให้คุณ พยาบาลประสบแต่ความเกษมวัฒนาจำเนียนวาน ตราบจิราธิติการ เอิงยาวนานสืบต่อไป กอมผู้เถิน มาบัดนี้พ่อแม่ญาติพี่น้องทุกตัวทวนได้แต่ล้วนสมเสื่อนยินดี จึงได้จัดหาพันบ่ายสีวิจิตรบรรจงดีสีสาภาตั้งเนื้ออาจ แทนบูชาจึงได้ควรกวยหาสาปะอาน มีทั้งหัวมันและหัวเผือกเลือกเอาได้แม่นมันงู จนโจนานแม่นหมากเผาสอมแตงไว้ล้อมเลี้ยนผ้า มีทางกากุลา กายตัวผู้อกแตงใส่ตกสวยรวย งามอวยหวยเลิศแล้วเหล่ากองแก้ว ใส่ผ้าควันสามพระอาหารมีหลายหลาง หาได้มา ประมวลมา แต่งใส่ผ้า ปะไว้ถึงเสื้อตั้งเนียนเมื่อยามดี มีสีใสบ่เศร้ามามัดนี้ ก็จึงไปอารา ธานา อวจารย์เจ้าผู้ฉลาดมา นั่งอ่าน อื่นชื่นขวานว่าสี สี สีมือนี่เป็นมือสันวันนี้เป็นวันดีวันดีที่อมุตตโชค ประสิทธิโยคพร้อมลัคนา คอยผู้ตาก็จึงได้มาสู่คอยผู้ปูก็จึงได้มา ตามภาษีภาษาคอยนี่เป็นผู้เฒ่า สร้างเบา กล่าวเชิญขวานว่ามา ปาลัง ยาอาสา จุดเอาขวานนอนลาง ทารกาหน่วยอ่อน อ่อน เชิญเยอะ เชิญเอาขวานตอนตาไว้ไว้ฟ้าว อย่าอยู่นานไว้ฟ้าว อย่าอยู่นาน ว่ามาเยอะควันเอ๋ย คุณพยาบาลสุริยาพ่อแก้วเอ๋ย นับตั้งแต่มือนี้ให้สีเด่นเป็นสาย คิดประสงค์สิ่งใดดังใจหมายมอง ให้หุ่งเฮืองคือใจตั้งสมหวังดังวาดฟ้า ได้เรียนจูพยาบาลมาจนสำเร็จที่ทวนงามล้วนถูกเสียงอัน ใจสถิตเสถียรมันดุดดัง ปราดเมธี เมธี ปัญญาดีมีทักษะ แก้ปัญหาให้หลุดพ้น ได้เป็นโพกันสีต้น มาชนได้สนเพิง ใส่เลื่องเลื่องเป็นยอดแก้วงามแล้วดอกจามอง จบการพยาบาลมา อย่างถูกต้องในสมมาตรมโนหมาย เรียนจบใหม่ให้มีชัยมีชัย อยู่นั้นไปมีโชค อย่าได้มีทุกโศกเจริญไว้ในนาที ได้สองขันทุกปีเงินเดือนขึ้นเรื่อยเรื่อยรวยล้นกว่าภัย ขอให้เจ้านั้นได้เป็นที่เพิ่ง มหาชนทั้งคนจนคนรวยที่ป่วยกายมาหาเต้า สิยามแลงหรือยามเศร้า ให้เพียรเฝ้าทำหน้าที่ เป็นคุณหมอที่ดีรักษาคนป่วยไข้ให้หายหอนสวงเศร้า บุญกุศลกสินำมาส่งเจ้าได้สูงส่งในทางดี เป็นเศรษฐีมีเงิน มีเงินสุขกายสบายพร้อม ให้มีคนนบน้อม ห้องสรรเสริญเจริญนี้ ให้ได้ทำหน้าที่เป็นคนช่วย ผู้ป่วยเศร้าเป็นคนช่วย ผู้ป่วยเศร้า กันคนมาถึงแล้วแก้วแก่นในสุดสี เนียเนื้อ ปารมีสดใสพองละไม้ละมุนเนื้อ เจ้าผู้เฮือสำเภาแก้วสีน้ำเนียวได้เมื่อส่วน พลานุนบุญยิ่งล้วนงาม ส่วนอย่าได้นี้ จบการเรียนพยาบาลมามื้อนี้ มีโชคมหาชัยผู้แน่เด้อ นึกแนวใดสมหวังดังมโนหมายแม่น บุญนำแหนแน่นนำห้อย ให้นำห้อยสู่บาทย่างผู้แน่เด้อ หวังสิคิดก่อสร้างหลายทางดอกป้องแป้ว ขอให้เป็นนางแก้วล้ำค่าว่าคุณเมืองผู้แน่เด้อ ขอให้เฮืองโมลีส่องคดีใสแจ้ง พลาแห่งบุญล้นงามนิมนต์ก้องคา สถิตอยู่ค้ำฝ่ายลือสาอยู่จน จนคนได้ย้องว่าทั่วแดน หมดทุกโค้งเขตแคว้นแดนปอง ธรณี ธรณีได้เพิ่งสีใบบุญเจ้าพระคุณผู้บุญล้ำ วอนคุณพระพุทธนำค้ำ คุณพระธรรมให้นำส่ง คุณพระสงฆ์องค์ยอดเยี่ยมให้เทียมข้าง อย่างยิ่งให้เทียมข้าง อย่างยิ่งเด้อ เด้อ เด้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ฤทธิ์จอดจริง กะสิ่งอยู่นอแดนใด โปรดประสิทธิพรชัย พรชัยกะดังใจหมายมุ่ง นำผดุงยอให้ โสริยา โพธิ์แก้วกะสดใสถ้วนทั่ว ฮ่มโพธิ์ไทรใบปงปัว โอ้ยไปดวง ให้ทรงสูงผดุงคำ แม่นสู่ทางพระราชสร้าง จงเจริญพระราชสร้าง จงเจริญ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง สาธุ